สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ vangvieng เนาะและวิดีโอนี้สิพาทุกคนมาย่างเบิ่งวิวตอนกลางคืนในตัวเมืองของ vangvieng เนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะไปเดี๋ยวสิพาทุกคนไปลุยกัน Let's go.
ทีแรกเราว่าสิพากันย่างเลาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วบ่าวหมูว่าขับรถเอา ขี้คร้านย่างว่าซั้น ป่ะ เราก็จัดให้บ่าวหมู
พาบ่าวหมูขี่รถเลาะ
เย้ทุกคน ตอนนี้เราขี่รถ
สองสามกล่องได้มาดิ
มา vangvieng สิ่งที่ขาดบ่ได้ต้องไปกินโรตี vangvieng ทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปกินโรตี vangvieng ป่ะ ไปนำกัน
นักท่องเที่ยวมาเห็นมาหลายเนี่ย
หาจอดรถยังออก หาซื้อโรตีกินบ่
โอ้เมื่อยหลายเด้อตอนนี้
แล้ว
ไปซื้อโรตีกินไป
วังเวียงอ่ะ คนบ่หลายเนาะ
แทบจะบ่มีคนเลยว่ะทุกคน
เราเจอ
คนไปไสเบิดน้อมันคือเงียบแท้น้อ เข้าไปดินหาด
เงียบไป
เข้าไปดินหาด เข้าไปดินหาดอาหารมันบ่เนี่ย แทบจะบ่เห็นคนเลยนะ
ว่าที่เขาย่างมาไปกินเนี่ย
เออ ไปกินโรตีเถิงนี่ อ๋อ
อ๋อแม่พาเรา
นี่โซนร้านอาหาร
งานบ่
เออ อันนี้โซนโรตี ไปกินโรตีบ่
โรตีอยู่นี่บ่
แม่น
ขายฮอดเด้อบ่
เออแจ้งแล้วแหละ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาแวะกินโรตีเด้อ
เท่าไรโรตี
อ้อย กินซื้อร้านนั้นบ่
ร้านไหน
ร้านนี้ พาบ่าวหมูมากินโรตีก่อน ค่อนข้างที่จะบ่มีคนมาหลิ้นเลยทุกคนเลย อุตส่าห์ว่าสิมาถ่ายผู้สาวคัก เขามาเที่ยวกลางคืนไปไสเบิดวะ โรตีนะ
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมาเอาสิมาซื้อโรตีอยู่ร้าน
มา vangvieng เราต้องได้กินโรตีนะทุกคนคันซั้นมาบ่ฮอด สอง นี่คือเป็นภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะทุกคน ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายปานใดเนาะ แต่ว่าเรามาบัดนี้ก็ เพื่อมา standby งานคอนเสิร์ต งานคอนเสิร์ตแม่นมื้อใดอ้ายหมู วันที่22 23เนาะ
ฮัลโหล อยู่ไสนี่แหละเดี๋ยวกำลังอยู่ใกล้ๆแถวโรงแรมนี่แหละ
ตอนนี้มาท่าสั่งกินโรตี
งานไส
หรือว่ามันเป็นแค่ช่วงนี้บ่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์มีคนหลายบ่ อ๋อ บ่าวหมูสายเปย์เนาะ ได้มาสองกล่องแล้วเรียบร้อย จัดไปโรตี กินอยู่หน้าร้านได้บ่ ขนาด สุดยอดเลย อันนี้คือเส้นทางในเมืองเนาะที่ว่าตอนนั้นเห็นผู้คนมาแบบ มารอเล่นหลายตอนนี้ก็แบบบ่ค่อยจะเห็นปานใด กินปิ้งเป็ดอยู่นี่บ่ไอ้หมู แซ่บเลย
ไปหาเขาก่อน
เคยกินข้าวนะเนี่ย
โรตีเด้
โอ้มันจะไปอิ่ม โอ้อิ่มข้าวแล้วเนี่ยน่ะ
เดี๋ยวเอารอก่อน นะไปไหนผมบอกว่าไปหาอันนี้เป็นยัง
แวะซื้อกับข้าวตอนกลางคืนพาไปกินตอนดึก ฮอลามทุกคน เอาข้าวเท่าไหร่ ข้าวเบิดเขาสิไปซื้อข้าวอยู่ไส ร้านปิ้งกันวะ
นี่สว่าง
ซื้อไปป้ามันกินตอนดึกจั่งใดบ่าวหมูหิว โรตีที่เราไปซื้อมาฮะ เอ้ยไอ้ทายเดี๋ยวก่อน หลังจากซื้อโรตีมาเนาะก็มากินอยู่นี่แหละตูบ นี่เป็นสถานที่ จัดงานคอนเสิร์ต วันที่22 23นี่แหละ เพิ่นยังติดตั้งบ่ทันแล้วแต่ว่าเรามาเปิดงานก่อนกับบ่าวหมู
เบิ่งก่อน
<laughs>
บ่าวพี่นี่เบิ่งหนังโป๊หลายเด้อ
บ่าวพี่
แม่นเบิ่งทุกมื้อ
ไลติ้งไลติ้ง
ให้ได้ใจซะ
ไลติ้งไหนเนี่ยไลติ้งเนี่ย
ให้ได้ใจซะเบิ่งทุกมื้อเออ
ไม่พี่
เอาเลย
บ่มีข้าวเหนียวบ่พี่
บ่มีอะบ่บอกตอนเอามาตอนนั้น
หาเราซื้อข้าวเหนียว
ย้อนคักว่ะ
นะ
ได้ไปรอตลาดละ
ไม่ได้กินโรตีเหมือนกันเด้อ
รอไปรอจังได๋กูออกมาเขาก็ปิดไปแล้ว
เอาเหรอ
เห็นไหม
มันมีอันนี้ระบบป่านนี้นะ
มาแม่
มีอัน ซอสอันนี้นะ เขามีเป็นนมได้อยู่ก้อยไปไหน หวาน
ใส่กล้วยน้ำก็แซ่บอยู่ มาเด้อมาเด้อกินโรตีเหมือนกันเด้อ โรตีวังเวียง แซ่บ
รถบ้านอีกครั้ง
สุดยอด เบิ่งภายในงาน เพิ่นยังติดตั้งเวทีเพิ่นแล้ว
แม่อยู่
บ่ได้ถ่าย
เดียวเดียวดายเฝ้าคอย มาหาแม่
โอ้ ฝนลงเด้นี่ ฝนลงฝอยแล้ว
มาหาแม่บ้างสิ นะลูกจ๋า
ບ່າວໝູໂຊພະລັງສຽງ.
ไปอีกแล้ว